สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นสักหน่อยนะคะทุกท่าน สวัสดีในวันพระค่ะ ในวันพระคือวันนี้ยายสาวมาจังหันค่ะ มาจังหันที่วัดป่า วัดป่า ชื่อว่าวัดป่าท่าน้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่วัดป่าวังน้ำเย็น ถ้าวัดป่าวังน้ำเย็นจะเป็นวัดป่าของพระอาจารย์สุริยัน แต่นี่เป็นวัดป่าชื่อว่าน้ำเย็นคล้ายๆกัน เพราะว่าวัดป่านี้ก็ตั้งอยู่ริมบึงค่ะ วัดนี้ชื่อว่าวัดป่าท่าน้ำเย็นค่ะ อยู่ที่บ้านพลสว่าง ตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ให้ดูสภาพวัดก่อนนะคะ ที่นี่เคยเป็นวัดเก่าแก่ค่ะ เคยเป็นวัดเก่าแก่ของบรรพบุรุษของพวกเรามาตั้งแต่ 200 ปี คืนไปนู่นค่ะ ก็เลยปล่อยให้เป็นที่ว่างเอาไว้ พอดีมีพระอาจารย์ได้เข้ามาพำนักอยู่ ญาติโยมเลื่อมใสก็เลยได้สร้างขึ้นเป็นวัดต่อกันมาเป็นเวลาประมาณ 10 กว่าปีเนี่ยค่ะ เป็นประมาณ 10 กว่าปี ยายสาวไม่กลับพร้อมไอ้นางเนาะ นางกลับก่อนเลยเด้อ ได้ยินบ่ กลับก่อนเลยเด้อนาง จ้า จ้า กลับก่อนเลย จ้า เออ เดี๋ยวติดตามไปทีหลัง ค่ะ ค่ะ มี <laughs> เราอาศัยรถของน้องนุ่งมาค่ะ พอดีเขากลับบ้านก่อน ทีนี้เราก็เลยรอจังหวะว่าเราจะเอาสัมภาระที่ ตอนนี้สัมภาระทั้งหลาย ก็หมายถึงอาหารการกินนะคะ จะอยู่ที่กลุ่มที่มาทำบุญด้วยอยู่ ให้เพื่อนกินข้าวเสร็จก่อน ค่อยจะเก็บตามไปทีหลังค่ะ ค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ ทุกท่านทุกคน อากาศหนาว เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ที่วัดป่า ที่นี่มันเป็นวัดป่าที่นู่นนะคะ ริมบึง แต่น้ำบึงมองไม่เห็นค่ะ น้ำบึงมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็จะเป็น ทางด้านนี้เป็นหนองเนาะ ตะวันออกจะเป็นไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านค่ะ คือมีด้านเดียวค่ะที่เป็นหนองน้ำ ส่วนด้านอื่นจะเป็นไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านหมดเลยค่ะ ขอเวลาพบปะกับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงที่ไม่ได้พบปะกันนานค่ะ ยายสูงวัยใจเกษตรเลยค่ะ ไม่ได้พบปะกับท่านๆทั้งหลาย เพื่อนพี่น้องนะคะ ชุมชนของเหล่า YouTube ของเราไม่ได้พบกันนาน ยายก็รับอาสาว่า คือรับปากนะคะ ว่าจะมาพบกับพี่ๆน้องๆในทุก สัปดาห์ในทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ยายสาวได้มาส่งวิญญาณของพี่สาวไปสวรรค์ด้วยค่ะ พอดีได้โอกาสมาแล้วก็ในช่วงนี้ก็ได้มาทำบุญด้วยค่ะ ทำบุญที่วัดเป็นตัวแทนของกลุ่มลูกๆเต้าๆของพี่สาวเรามาถวายจังหันท่านที่วัดค่ะ ขอขอบคุณนะคะ 18 ล้านดวงตา ที่นี่เป็นบริเวณวัดนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเราหนาวแล้วค่ะ วันนี้ที่ 20 องศาค่ะ ตอนนี้ค่ะที่ 20 องศา ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะบ่นกันแล้วว่าหนาว แต่ยายสาวถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ ได้ใส่ผ้าพันคอหน้าหนาวก็จะเป็นหน้าที่ชอบค่ะ ยายสาวชอบบรรยากาศแบบนี้ ขอบคุณ 10 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมาก บรรยากาศอยู่ในวัด ท่านเชื่อไหม ท่านเชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหมว่าวัดนี้นะคะ เป็นวัดที่เติบโตมาจากหลวงพ่อซึ่งเป็นพี่ชายของคุณยายเนี่ยค่ะที่คุณยายผูกพันกับวัดนี้ก็มีที่มา เพราะว่าหลวงพ่อซึ่งเป็นพี่ชายของคุณยาย หลังจากแกเกษียณจากงานราชการแล้วนะคะ แกก็เลยหันหาทางสงบมาบวชค่ะ ไม่ได้บวชที่นี่นะคะ บวชมาจากที่อื่น บวชมาจากที่อื่น แล้วเราก็เห็นว่าอายุแก่ปูนนี้แล้วก็จะไปธุดงค์ในพื้นที่ที่เป็นห้วยเป็นหนอง เป็นภู เป็นป่า ยายนี่แหละเป็นห่วง ก็เลยนิมนต์มาค่ะ นิมนต์มาบ้านค่ะ ว่ามาอยู่ที่บ้านเราบ้างได้ไหม ตอนแรกก็ไม่คิดจะอยู่เลยหรอกค่ะ พอมาอยู่แล้วเนาะ พอมาอยู่แล้วก็ชาวบ้านก็เห็นสมควรว่า แต่เดิมก็เป็นพระอยู่แล้ว โอ้ย เป็นวัดอยู่แล้วนะคะ ถ้าหลวงพ่อนะอยู่ได้ไปเป็น ก็ขอนิมนต์ว่าให้มาโผดมาผาย โผดผายนี่หมายถึงมาเผยแผ่ศาสนาแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านเราเลยได้ไหมค่ะ ก็นั่นเลยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเกิดของการที่มารื้อนะคะ ปฏิสังขรณ์วัดเดิมๆแต่สมัย 200 ปีนะคะ กลับขึ้นมาอีก พวกเราก็ช่วยกันมาถากถางหญ้า มันเป็นป่าค่ะ ตอนนั้นมันเป็นป่าอยู่ ก็เลยมาถากถาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากผู้ที่ริเริ่มก่อนเนาะ เมื่อพื้นดินมันแปลน พื้นดินมันแปลน บ้านเฮาเอิ้นว่ามันแปลนเนาะ พื้นดินสะอาดสะอ้าน เอาหญ้าออก ถางป่าถางพงออก ก็มาลงต้นไม้ที่ควรจะปลูกค่ะ ก็ลงต้นไม้ นะคะต้นไม้ที่อยู่ข้างทางที่เห็นนี่ค่ะ ที่ควรจะปลูกก็ลงไผ่ ไผ่นี่ก็ฝีมือพี่ชายเรามาปลูก พี่ชายเราหมายถึงพี่ชายที่เป็นน้องหลวงพ่อนะคะเอามาปลูกมาลงไผ่ ทีนี้ก็ได้เป็นอาหารการกินของ พี่น้องที่มาวัดมาวาแล้วก็เป็นเทศกาลงานบุญ ก็ได้เอามาทำเป็นอาหารการกินได้ด้วยค่ะ ศาลานี้ก็เป็นศาลาแรกค่ะที่เราสร้าง ศาลาติดดินนี่ค่ะ แต่ศาลาหลังสีส้มอยู่ข้างหลังเป็นการสร้างทีหลังอีกค่ะสร้างทีหลัง โดยพระอาจารย์รูปใหม่มาอยู่ค่ะเป็นศาลานี้ <coughs> ก็มา <coughs> ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลที่นี่มี ศาลาเกิดขึ้นหนึ่งที่แล้วก็ มีกุฏิพระเกิดขึ้นหนึ่งหลังค่ะคือหลังนั้นค่ะ หลังที่เป็นก่ออิฐถือปูนนะคะ แล้วอยู่มาอยู่มาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เกิดขึ้นมา ความเจริญรุ่งเรืองก็ตามมาเรื่อยๆค่ะก็มีงานบุญงานกุศลงานบุญกฐิน บุญกฐินรู้สึกจะมี ผ่านไป3 ปีหรือเปล่าคะ3 ครั้งครั้งสุดท้ายนี่ <coughs> เป็นญาติเราที่มาจากจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นประธานมาสร้างบุญกฐินได้ 200,000 กว่าบาทค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ11 ล้านดวงตา แล้วก็ขอบคุณ1 ล้าน 1 ล้านเลิฟ1 ล้านไลค์ ค่ะขอบคุณ พี่น้องเราก็จะ ร่วม กินข้าวกันนะคะ แต่ตอนนี้คุณยายยังไม่ได้ขึ้นไปหา จะพาดูรอบๆก่อนนะคะ มาทำบุญทำกุศล หลังจากหลวงพ่อท่าน เอาอาหารไปฉันเนาะ ก็จะมีญาติโยมที่มาวัด ก็วัดก็อยู่ไกลบ้านอยู่ค่ะไกลประมาณ1 กิโล ก็ได้ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน เมื่อเสร็จจาก ช่วงยายสาวไลฟ์แล้วยายสาวก็จะขึ้นไปทานอาหารกับเพื่อนด้วยขอบคุณนะคะคุณหวานเจี๊ยบ ขอบคุณมากค่ะคุณหวานเจี๊ยบขอบคุณมาก เป็นที่ร่มรื่นมากค่ะ ร่มรื่นมาก วัดที่สร้างใหม่ค่ะก็กำลังต้องการ พลังญาติธรรมหลายๆฝ่ายอยู่มาช่วยกันสร้างช่วยกันทำ เพื่อที่จะ ทำเป็นสถาน น่าจะเป็น น่าจะเป็นไปได้อยู่นะคะ เพราะว่าท่านได้ซื้อที่ดินข้างบนเสริมต่อค่ะ อีกจำนวนหลายไร่อยู่ ยายจำไม่ได้ค่ะ น่าจะเป็นไปได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็มีพระอาจารย์ ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ที่ชาวบ้านเราเคารพนับถือได้มาจำพรรษาอยู่ด้วย1 พรรษาค่ะ ก็น่าจะวัดของเราก็น่าจะมีญาติโยมเลื่อมใส แล้วก็น่าจะเป็นไปได้ว่าวันข้างหน้าน่าจะได้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้ก็ยังเป็นเรียกว่าอะไรคะสำนักสงฆ์อยู่นะคะ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเราช่วยกันบริจาคเงินซื้อทรัพย์สิน ก็ที่ดินนะคะ เพิ่มเติม เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ ส่วนที่เราผ่านมานั่นคือสำนักสงฆ์แต่เดิมเนาะ แต่ส่วนนี้จากเสาไปนี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ดินที่ชาวบ้านและผู้ใจบุญได้ซื้อที่ตรงนี้เพิ่มเนี่ยค่ะ แล้วก็มีการสร้างกุฏิให้พระอาจารย์ไว้แล้ว2ที่ 2หลังเนาะ เรียกว่า2หลังเนาะ เป็นพื้นที่กว้างใหญ่อยู่ค่ะ ถ้าหากมีจิตศรัทธาเนาะ ท่านผู้ฟังที่มารับชมกับยายอยู่มีจิตศรัทธา อยากจะร่วมทำบุญทำกุศลก็เรียนเชิญได้นะคะ ที่วัดป่าท่าน้ำเย็น บ้านพลสว่าง ตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณยายไม่ทราบว่าพระอาจารย์ท่านวาดแผนไว้ว่าจะสร้างอะไรตรงนี้เพิ่มเติม สิ่งที่อยากจะมีเนาะก็คือโบสถ์เนาะค่ะ มีศาลาแล้วก็อยากมีโบสถ์เนาะ แต่เรายังไม่ทราบเลยว่าพระอาจารย์ท่านวางแผนว่าอย่างไรนะคะ ได้น้ำได้ถังน้ำแท้งน้ำแล้วก็กุฏิสองหลังอยู่ในพื้นที่ใหม่ที่ญาติโยมพากันซื้อถวายให้เป็นวัดในอนาคตค่ะ คุณยายจะเดี๋ยวก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ หวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะ ใครมาเนาะนี่ มีมีชาแนลพี่สูงวัย <laughs> เดี๋ยวไปที่ข้างหลังเนาะ ขอไปเนาะ จะได้มองดูชัด เพราะว่าพี่สูงวัยจะเป็นคนอยู่ไกล เดี๋ยวขออภัยนะคะ อาจจะได้ดูข้างหลัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มิมิ มิมิ เดี๋ยวก่อนนะ ยายจะแล้ว มีหมิว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทักกันค่ะ ทักคุณหวานเจี๊ยบกัน ตอนนี้พามาทำบุญที่วัดค่ะ มาจังหัน ก็เลยเห็นบรรยากาศดีค่ะ พระอาจารย์หนุ่มๆที่ท่านอยู่ที่นี่มีหลายรูปก็ช่วยกันกวาดพื้นที่ใบไม้หล่นใบไม้ตกลงมาก็พากันกวาดซะเรียบร้อยเลยค่ะ แต่ส่วนนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงมา เป็นพื้นที่ใหม่ที่ผู้มีจิตอันเป็นกุศลแล้วก็ชาวบ้านเราเนี่ยค่ะร่วมกันออกเงินซื้อเพื่อถวายให้วัดค่ะ ซื้อที่ดินเพิ่ม ถ้ายายจำไม่ผิดนะประมาณ4 ไร่กว่า เพราะว่าที่ดินที่รับซื้อนี่ก็คือเป็นที่ดินของญาติยายนั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณคนแรกก็คือหวานเจี๊ยบนะคะ แล้วก็คนที่สองก็คือมีหมิวชาแนลนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณ6 ล้านดวงตานะคะ6 ล้านดวงตาและก็2 เลิฟ2ไลค์นะคะ2 ล้านเลิฟ2 ล้านไลค์คุณยายไลค์มาได้14 นาที บริเวณยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่กำลังสร้างไปเรื่อยๆค่ะ ดูศาลาพวกเราก็ยังเป็นศาลาที่จะต้องได้รับการปรับปรุงอยู่ เพราะว่าตอนแรกเพื่อนบริหารว่าจะทำศาลากว้างใหญ่ไพศาลใช้เสา100 กว่าต้นนะคะมาถึงสุดที่เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้ก็ด้วย <laughs> ญาติโยมเห็นว่านะจะใช้เงินมากญาติโยมเห็นว่าจะใช้เงินมาก อีกทั้งพื้นที่ของเราก็เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมนาดีเนาะน้ำท่วมนาการทำนานี่ก็เป็นการทำนาที่ยังอยู่ที่สภาพธรรมชาติให้อยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าคันมีน้ำท่วมข้าวแล้วใจก็หดหูเหี่ยว <laughs> ใจห่อใจเหี่ยวเนาะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจึงทำต่อที่หลังครับให้สุดอยู่ตรงนี้ซะก่อนสุดอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ได้หลังคาที่กว้างอยู่ค่ะไม่ใช่ไม่กว้างนะกว้างมากเดี๋ยวพาเข้าไปเนาะศาลาค่ะไม่ใช่หลังคาศาลาที่กว้างมากไอ้ที่ล้อมหมายถึงล้อมไม่ให้มีนกเข้าไปค่ะมีนกเข้าไปทำรังเยอะมากก็เลยปิดเอาผ้าเขียวมาปิดไม่ให้นกเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปพื้นที่ด้วยกันนะ มีหมิวชาแนล บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีเลยค่ะ มีหมิว เดี๋ยวดูรอบนอกก่อน เอ้ย อยากรู้จังเลยว่าต้นอะไรเนี่ย หลวงพ่อเพิ่นปลูกขนุนก็ได้กินแล้วนะ โอ้ ขนุนก็ได้กินแล้ว รอบศาลา รอบศาลา มันสุกหรือยังนะ <laughs> มะพร้าวก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะปลูกมาหลายปีแล้วเนาะ เป็น10 กว่าปีนิดๆค่ะ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ 17 ล้านดวงตา ค่ะ ขอบคุณ2เลิฟ2ไลค์นะคะ 17 ล้านดวงตาค่ะ ถ้าหากจะกรุณาก็ มาร่วมเจรจาพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้คือในศาลา ในศาลาของพวกเราก็จะมีศาลาจะเป็นศาลา 1 2 3 4 ห้อง 4 แล้วก็ยาว 1 2 3 4 5 6 7 ยาว 7 ห้องค่ะ เป็น 7 4 28 เนาะ กินไปเลย ออกกล้องด้วยหน่อยนะ <laughs> เชิญร่วมรับประทานอาหารค่ะ กับคณะเรา <laughs> กินแซ่บๆเลย กินแซ่บๆเลย เออ เอา มันอยู่นี่ล่ะ มีของกินหลาย มาหลาย หลายเจ้า มาหลายทาง ยังได้กินมาโฮมกันอยู่นี่ล่ะ กินแซ่บๆเลย ตอนนี้ร่วม จะให้ดูเสานะคะ เสาก็ท่านก็หามาได้จากพื้นที่รอบๆ รอบๆหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ เสานี้ได้มาจากการที่มีคนเสียสละไม่ได้ซื้อนะคะ เพิ่นจะบอกว่าต้นไม้ใหญ่อยู่ในหัวไร่ปลายนาเพิ่นนี่มาเอาออกไปเลย ค่ะ ก็จะเลยมีทั้งเสาใหญ่และเสาเล็กสลับกันค่ะ แต่ก็ไม่มีเล็กมากนะ นี่คือใหญ่สุด เอาไว้โชว์นี่ค่ะ มีมิ้ว ขอบคุณนะคะ นี่คือใหญ่สุด เห็นไหมคะ เสามาทั้งเสาเลย ก็มีความรู้สึกว่า จะมีปลวกไหมเนาะ อะไรอยู่เนาะ แต่ดูแล้วไม่มีเนาะ เพื่อนก็มาช่วยกันอยู่ค่ะ ชาวบ้านช่วยกันดูอยู่ อันนี้เสาใหญ่ เสาใหญ่ ยังไม่ได้ทำเพดานค่ะ เพราะว่า มีดำริตอนแรกว่าจะทำให้สุดไปถึงสุด ที่เนาะ แต่พอดีว่าทำแค่นี้มันก็ใช้แรงใช้ปัจจัยเยอะแล้ว ชาวบ้านก็บอกว่าให้อยู่แค่นี้ก่อน นี่ก็ยังสามารถจะต่อได้ถ้าจะต่อนะ แต่คนรุ่นนี้บอกกันว่าไม่ต่อนะ บอกว่าเอาแค่นี้สุดแค่นี้ พัฒนาในบริเวณนี้ให้ดีก่อน จะเอาประมาณสัก20 นาทีนะคะมิว เรามาไหว้พระก่อน เรามาไหว้พระด้วยกัน จะจบบรรยากาศลงที่เรามา ไหว้พระด้วยกันเนี่ยค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ มิว เดี๋ยวก่อนบอกชื่อก่อน ชื่อเล่นว่าอะไรเนาะ เสาเนี่ย พี่ชอบมาถ่ายรูปกับเขา เพราะเสานี้เป็นเสาใหญ่ จะพาอ้อมเสาให้ดู สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกัน ค่ะ เมื่อวานก็มาค่ะมิว วันนี้ก็ เราเป็นคนแก่ที่สุด <laughs> เราจะเป็นผู้ที่มา ทำบุญ มาวัดมาวาให้ลูกให้หลานค่ะ ลูกหลานก็จะยาก ยุ่งกับงานที่ เขาทำอยู่นะคะ คืองานที่ เรามาเจอในงานลูกงานเต้า ที่เขาทำ ฌาปนกิจ ก็เรียกว่าอะไรคะ ส่งแม่ไปสวรรค์ค่ะ แล้วเราก็คือเป็น ส่วนหนึ่งที่มาช่วยลูกหลานได้เท่านี้แหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆ5 ล้าน 5 ล้านกำลังใจ 5 ล้านสายตา นะคะ แล้วก็ขอบคุณ2เลิฟ2ไลค์ค่ะ ก็ ถือโอกาส ลงไลฟ์ที่นี่เลยนะคะ ถือโอกาสลงไลฟ์ที่นี่เลยที่ในวัดนี่แหละ รับบุญไปด้วยกันนะคะมิว รับบุญเต็มๆไปด้วยกัน เดี๋ยวจะได้เห็นพระอาจารย์ก็เลยมาแอบอยู่ พระอาจารย์อยู่ข้างใน ขอบคุณค่ะทุกคน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ 11 ล้านดวงตา แล้วก็ขอบคุณ2เลิฟ2ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ได้รับบุญรับกุศล ในครั้งนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ